โยสวัสดีกันด้วยนะจ้าผม GG Gamer ก็วันนี้ แล้วก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟอยู่เนาะ ก็โปรโมทเซิร์ฟ โอเค ก็มาเลย เนี่ยเซิร์ฟก็มีแบบเนี้ยโอเค มีเนื้อหาอะไรบ้างไปดูกันเลย ก็ได้เติมเงินก็มีเติมเงินอะ เนี่ยข้างล่างเนี้ย มียศด้วยยศโอเคอยู่เนาะแล้วก็ตังค์ สามารถไปซื้ออะไรได้บ้าง ก็ เดี๋ยวผมไปดู เดี๋ยวพาไปดู ปึ๊บ ตรงนี้หรือเปล่าว่า เริ่มมันอัพใหม่ไง นี่เออใช่ ก็ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ก็ ยังไม่ได้เปิดเป็นขายแบบ อันเรียบร้อยนะอยู่เนาะ อันนี้อะไร ติโอเคไม่ได้เออ ตรงนี้ไม่มี นี่ไงก็เจอแล้วก็ เนี่ย ที่จะซื้อก็กดซื้อไปแล้ว โอเค เหลือ900แล้วเรา ก็ เนี่ย แล้วก็เอาไปครับ โอ้รวยแล้วกูรวยแล้ว รวยแล้วรวยแล้ว ขับไปเยอะ กดแค่นี้ก่อน โอ้ โอ้วางให้ด้วยเยี่ยม ไปหาสร้างบ้าน ก็เซิร์ฟนี้ไม่รู้เขาให้สร้างบ้านหรือเปล่าโอ้ลืมหาย เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านตรงนี้ โอ้โห สงสัยสร้างตรงนี้ไม่ได้ โอ้ไม้หาย ก็น่าจะสร้างไว้ตรงอื่นนะก็ ไป ตรงไหนวะเขาเข้าตรงไหนวะ ผมยังไม่เคยเข้ามันในเซิร์ฟนี้ เห็นนะไม่มีใครเลยเหรอ อยู่นะอยู่นะไปแล้วแล้วนี่ เห็นไหมมันเก่ง อะไรมาแล้ว เดี๋ยวผมลองวิ่งเข้าประตูนี่ดิ แต่ เอ้าเข้าไม่ได้อะ ก็ เอา ถ้าผมมาอยู่ในห้องนี้ล่ะสร้างบ้านในนี้มั่ง กูไม่สนกูไม่ได้เล่น โอเคเนาะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ไม่ต้องกลัวไม้จะหมดเอา ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหขนาดเราโปรโมทเติมนั้นเนี่ยไม่ได้ลงคลิป ตั้ง3 นาทีเลยเหรอ โส ตั้ง3 นาทีเลยเหรอ ปิ้วปุ๊บ ก็ you know ปุ๊บโอเค โอเค เอ้า โอเค ก็ เปิดประตู ปิดนี่ งอ ก็ มาโปรโมทแค่นี้เดี๋ยวผมขอ กลับไปที่นู้นก็กลับมาเรียบร้อยละโอเค เดี๋ยวเราก็วันนี้ก็มีแค่นี้ชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะก็ถ่ายรูปไปก่อน แชร์ ก็ ขอบคุณที่รับชมลาก่อน สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะให้อยู่ใต้ล่างนะโอเคอยู่